อายุขึ้นเลข สี่ทำไมนอนหลับยากขึ้นนะครับ ก็มีทั้งหมด หก เหตุผลนะครับ เหตุผลแรกนะครับ ด้วยเรื่องของฮอร์โมนนะ ถ้าในผู้หญิงเนี่ยนะพออายุมากขึ้นเนี่ยมันเกิดเรียกว่าคล้ายๆวัยทองได้ วัยทองก็มีการร้อนวูบวาบมีเหงื่อออกตอนกลางคืนได้ ก็ทำให้ตื่นกลางดึกได้นะครับ ถ้าในผู้ชายเนี่ยก็จะมีเรื่องของฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนที่ค่อยๆ ลดลงหลังอายุ สี่สิบ พอฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนลดลงก็ทำให้มีผลต่อเรื่องของคุณภาพของการนอนได้นะครับ อย่างที่สองนะครับก็คือเรื่องของพออายุมากขึ้นเนี่ย คล้ายๆ sleep architecture หรือเรื่องของการนอนหลับนะจะเปลี่ยนไปนะครับ คือคนเราเวลาอายุเพิ่มขึ้นเนี่ยเราจะนอนหลับลึกน้อยลง พอหลับลึกน้อยลงเนี่ยมันก็รู้สึกว่าเราตื่นมาแล้วไม่ค่อย fresh ได้ รู้สึกว่านอนไม่ค่อยเต็มอิ่มได้ อย่างที่สองคือว่าตัวการนอนที่มันแบบ light sleep คือนอนแบบหลับตื้นๆเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้น ทำให้แบบเวลามีเสียง มีแสง มีอุณหภูมิ มีความเครียดเนี่ยทำให้คุณตื่นง่ายขึ้นไปอีกนะครับ และอย่างต่อไปก็คือว่ามันมี circadian rhythm ที่มัน shift นะฮะ คือนาฬิกาชีวิตคุณเนี่ย shift ไปในแบบทำให้คุณแบบง่วงเร็ว แล้วก็ตื่นเช้าขึ้นนะครับ ถึงแม้คุณจะนอนหลับตอนดึกดึกหน่อย แต่ว่าคุณจะตื่นเช้ามากขึ้นนะครับ ด้วย circadian rhythm หรือนาฬิกาชีวิตที่มันเปลี่ยนไปนะครับ อย่างที่สามนะครับก็คือเรื่องของฮอร์โมนเมลาโทนิน พออายุมากขึ้นเนี่ยเมลาโทนินมันจะสร้างลดลง ก็ทำให้คุณมีผลต่อคุณภาพของการนอนได้ แล้วก็บางทีคุณใช้มือถือเยอะ หรือใช้อะไรที่มีแสงสีฟ้าเยอะเนี่ย ก็มีผลต่อการสร้างฮอร์โมนเมลาโทนินได้นะครับ อย่างที่สี่คือโรคประจำตัวนะครับ เวลาอายุมากขึ้นเนี่ยโรคประจำตัวมันจะเพิ่มขึ้นนะครับ ในผู้ชายก็จะเป็นเรื่องของ บี พี เอช หรือว่าต่อมลูกหมากโต ต่อมลูกหมากโตเนี่ยมันทำให้คุณปัสสาวะตอนกลางคืนบ่อยมากขึ้นนะครับ หรือคุณเป็นเบาหวาน คุณเป็นเบาหวานเนี่ยทำให้มีปัสสาวะบ่อย โดยเฉพาะปัสสาวะตอนกลางคืนเนี่ยมันจะปัสสาวะเยอะขึ้นนะครับ หรือมีปัญหาเรื่องของโรคหยุดหายใจขณะหลับ หรือ โอ เอส เอ เนี่ยนี่เป็นเยอะนะครับ คือในผู้ชายเนี่ยเป็นประมาณหนึ่งในหกเลยนะฮะ ก็จะมีปัญหาเรื่องของนอนกรน มีปัญหาเรื่องของนอนหลับตอนกลางคืนแล้วรู้สึกว่าแบบมันต้องตื่นมาหายใจเฮือก ทำให้คุณภาพการนอนตอนกลางคืนเนี่ยไม่ค่อยดี ทำให้รู้สึกว่าง่วงระหว่างวันได้เยอะนะครับ อันนี้คือ โอ เอส เอ นะครับ หรือถ้าเป็นโรคปวดเรื้อรังก็ได้ครับ ปวดเรื้อรังก็ทำให้มีผลต่อคุณภาพของการนอนได้ หรือเป็นโรคทางจิตเวชเช่นโรคซึมเศร้า โรควิตกกังวล ก็มีผลต่อคุณภาพ การนอนหลับได้ ทำให้นอนไม่หลับได้ ตื่นกลางดึกบ่อยได้ นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของโรคกรดไหลย้อนก็ได้ครับ บางคนเริ่มเป็น กรดไหลย้อนเนี่ยมันจะเป็นเยอะตอนดึกครับ พอเป็นตอนดึกมันทรมาน ทำให้นอนหลับไม่ได้ นะครับ อันนี้คือเรื่องของโรคประจำตัวนะครับ อย่างที่ห้าที่มีผลเนี่ยก็เป็นเรื่องของแอลกอฮอล์นะ เวลาแอลกอฮอล์เนี่ยกินในอายุที่มากขึ้นนะฮะ จะทำให้มีผลต่อคุณภาพของการนอนได้ คืออายุ ยี่สิบห้า สามสิบ เนี่ยไม่ค่อยเห็นผลหรอก แต่พอสัก สี่สิบ อัพเนี่ย พอกินแอลกอฮอล์ปั๊บเนี่ย มันจะทำให้ตื่นกลางดึก และหลับต่อยาก และทำให้คุณภาพการนอนเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับ และอย่างที่หกอย่างสุดท้ายก็คือเรื่องของกาแฟหรือคาเฟอีน คาเฟอีนเนี่ยถ้าพออายุน้อยเนี่ยมันไม่ได้มีผลต่อการนอนมากนะครับ แต่พออายุมากขึ้นเนี่ยสังเกตคนไข้หลายๆคนเนี่ยบางทีถ้าตามตำรานะเขาจะบอกว่ากินคาเฟอีนเนี่ยขอ แปด ชั่วโมงก่อนขึ้นเตียงก็ได้นะครับ แต่ในบางคนเนี่ยกินหลังเที่ยงก็นอนไม่หลับแล้วนะครับ ทั้งที่แบบขึ้นเตียงตอนสี่ทุ่มอะไรเงี้ย สี่ทุ่มกับเที่ยงมันก็ประมาณ สิบ ชั่วโมงใช่ไหม แต่ว่าแบบอันเนี้ยทำให้มีผลต่อคุณภาพของการนอนได้ นะครับ ข้อน่าจะประมาณนี้ครับสำหรับเหตุผลว่าเพราะอะไรอายุ สี่สิบ ถึงเริ่มนอนหลับยากขึ้นนะครับ